และนี่คือ 1 AI ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในมือถือ OPPO ที่เป็นเวอร์ชัน ColorOS 16 นะครับ ก็คือนักเขียน AI นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะโพสต์รูปโพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรแล้วเราคิดแคปชั่นไม่ออกนะครับ สามารถให้ AI มันคำนวณ แล้วเขียนข้อความนั้นออกมาให้แบบอัตโนมัติได้เลยครับ และวิธีการใช้ AI นักเขียนดีๆ แบบนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปเช็คนะครับว่ามือถือของเราได้เปิดใช้งานฟังก์ชัน AI นักเขียนหรือยังนะครับ โดยให้เราไปที่แอปการตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่เมนู AI นะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็จะเห็นเมนูนักเขียน AI นั่นเองครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ดูนะครับว่าเราได้เปิดฟังก์ชันนักเขียน AI หรือยังนะครับ เปิดไว้แบบนี้เลย และมีแอปพลิเคชันไหนที่รองรับบ้างนะครับ กดเข้าไปดูที่เมนูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในตอนนี้เนี่ยที่รองรับนักเขียน AI เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชัน X Instagram Facebook Lazada Google นะครับหรือว่า Grab นั่นเองนะครับ ให้เราเปิดไว้ทั้งหมดแบบนี้เลย หลังจากเปิดใช้งานแล้วนะครับ กลับออกมาหน้าหลักเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับ ในที่นี้ผมลองเป็นแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ เข้าไปเลยครับ ผมจะโพสต์เป็นรูปนี้นะครับ แล้วให้ AI มันเขียนแคปชั่นให้นะครับ แค่เราแตะที่แถบใส่ข้อความนะครับ ฟังก์ชันนักเขียน AI มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ เราก็กดใช้งานได้เลย จากนั้นรอสักครู่นะครับ ทาง AI มันจะเขียนแคปชั่นข้อความให้เราแบบอัตโนมัติเลย รอสักพักก็จะได้ข้อความแคปชั่น AI แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ สังเกตที่ปุ่มเมนูด้านล่างครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ว่าจะให้มันคิดข้อความเป็นแบบมาตรฐาน หรือว่าเป็นแบบไม่เป็นทางการ ก็สามารถเลือกหมวดหมู่ให้ทาง AI ได้เลยครับ หรือจะเอาเป็นแบบที่เราปรับเองนะครับ เราก็สามารถกดที่ปุ่มปรับตรงนี้ได้เลย ในเมนูปรับพอเราเลือกเข้ามาแล้วจะเป็นการปรับแบบละเอียดเลยครับ ทั้งเป็นรูปแบบของข้อความนะครับ ความยาวเราจะเอายาวแบบไหนก็เลือกได้เลย การใส่อีโมจิต่างๆนะครับ เราก็สามารถปรับได้ว่าจะให้ AI ใส่อีโมจิน้อยมากแค่ไหนนะครับ ต่อมาก็คือการป้อนธีมการปรับข้อความนะครับ เราอยากให้มันใส่แนวไหนคำพูดไหนเพิ่มเติมก็สามารถใส่ข้อความบอกมันได้นะครับ หลังจากปรับตรงนี้เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มสร้างได้เลย แล้วรอดูผลงานการเขียนของมันสักครู่นะครับ หลังจากได้ข้อความที่มันเขียนให้แล้วนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มคัดลอกที่อยู่บริเวณมุมล่างตรงนี้ได้นะครับ กดคัดลอกเข้าไปได้เลยนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วก็เอาเนื้อหาไปวางที่แคปชั่นได้เลยนะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขทีหลังปรับแต่งได้เล็กน้อยตามที่เราต้องการเลยครับ จากนั้นเราก็แค่กดโพสต์ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชัน AI นักเขียนดีๆ ที่จะช่วยเขียนให้เราได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ OPPO จะชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ